รีวิวคลิก 125i นะครับ ตัวนี้ปี 55 นะครับ สภาพก็สวยๆเลยนะครับผมคันนี้ นี่ครับสภาพ ตามนี้เลยครับผม เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ก็ซีดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยซีดนะครับ สีสวยสดดีอยู่นะครับ นี่ครับ สวยดีนะครับ ยังไม่ค่อยมีตำหนิมากเท่าไหร่นะครับ นะครับตำหนิ เป็นรอยนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ่ายให้เหมือนมาดูเองเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรอยนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับตามนี้เลย โดยรวมรถสวยนะครับคันนี้ นี่ครับ เครื่องแห้งนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้เหมือนมาดูเองเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับ นะครับ เครื่องเงียบนะครับ เงียบๆจบๆเลยไม่ดังนะครับ ไม่ดังไม่ควันไม่หอนนะครับคันนี้ ตัวไมค์ดิจิตอลนะครับ ครับไมค์ 60,000 กว่านะครับผม ภาพดีๆจบๆเลยนะครับ สนใจก็สอบถามทักแชทมาได้เลยนะครับผม นะครับ ไม่ดังไม่หอนไม่ควันนะครับ สวยๆแบบนี้นานๆมาทีนะครับผม ระบบไฟติดครบนะครับ ผมสวยๆแบบนี้นานๆมาทีนะครับ ครับผมสนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ ขอบคุณครับผม